เนี่ยเราต้องดูสวยแพงคนดูแล้วสบายตาสบายใจเนื้อผ้าแรกคือลูกไม้ดูดูสวไหมถ้าสไตล์มันไม่ได้จริงๆอะทุกคนนะคะอย่าเอามาเสี่ยง อยู่ที่คนแล้วแหละเอากดกริ่งติ๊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 งเวลามาทำออนไลน์ถูกไหมคนอยากมาดูความสดใสคนอยากมาดูอะไรที่มันแบบมีชีวิตชีวา ใส่เป็นชุดสงกรานต์ค่ะไปทำพิธีประเพณีโบราณอะไรอย่างเงี้ยหน่อยแล้วถ้าเอามาใส่กับเราอะแล้วออกกล้องอะ ใช่ป่ะ <laughs> คือถ้าไม่อยากเสี่ยงให้แบบว่าภาพติดตาว่าเราอะเป็นแบบแบรนด์โบราณเป็นแบบว่าสาวยุคโบราณอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งเสี่ยงนะอ่ะคราวนี้ใส่ยังไงรอดอ่ะเขาเรียกผ้าซาตินนะคะมันจะทำให้หนึ่งไม่ยับไม่ยับง่ายเพราะอะไรเพราะถ้าดูยับเมื่อไหร่ <coughs> มันจะดูไม่แพงกับสองพอเจอแสงมันจะแบบวับวับมันล่อสายตาคนดีอ่ะอ่ะสามหลายคนมาถามครูเยอะมากเลยนะคะว่า เวลาซื้อออนไลน์อ่ะครูเลือกแบบชุดยังไงเพราะว่าเวลาเขาเห็นครูซื้อมาแล้วนึกว่าตัดอย่างชุดนี้ครูก็ซื้อออนไลน์มาแล้วก็มีหลายๆชุดที่คนนึกว่ามันครูตัดมาจริงๆแล้วครูอ่ะซื้อออนไลน์มาคราวนี้หลายคนก็จะมีปัญหาว่าไม่กล้าซื้อไม่กล้าเลือกไหนใครมีปัญหาอย่างนี้บ้างเพราะว่าเนื้อผ้าบางทีอ่ะในรูปอ่ะมันดูมันดูสวยอ่ะนางแบบใส่สวยใช่ไหมมีถ่ายแบบถ่ายอะไรโอ้โหดูสวยแน่ๆพอเรา เอฟ มาปรากฏว่าอะไรคะปรากฏว่า ผ้ามันดูไม่ไม่เหมือนกับที่นางแบบใส่หรือว่าเราใส่ออกมาแล้วมันดูไม่สวยไม่แพงอ่ะเนื้อผ้าไม่ดีอ่ะ ครูบอกให้เลยนะคีย์นี้นะของแถมนะนอกจากรุ่งในออนไลน์แล้วเวลาเราใส่อ่ะเวลาเราช็อปออนไลน์อ่ะคือมันเสี่ยงน้อยด้วยที่ผ้าจะไม่ค่อยตรงปกอ่ะ เหมือนนางแบบใส่อ่ะเพราะผ้าชนิดนี้มันมีความมันเงามันมีความเนื้อผ้าแพงอยู่ในตัวแล้วนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งเสี่ยงวัดว่าอ๋อพอเห็นนางแบบใส่แล้วผ้ามันจะแสงไม่เหมือน เนื้อผ้าออกมาไม่สวยหรือเปล่าคือถ้าภาพเขาไม่ได้โกหกถึงขนาดว่าในรูปเป็นเนื้อผ้าชนิดหนึ่งแต่เวลาส่งจริงเป็นอีกชนิดหนึ่งอันนั้นมันก็ <laughs> อันนั้นมันก็ไม่ได้นะมันก็ต้องเลือกแหล่งช็อปหน่อยนะคะแต่ถ้าเราเลือกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า เอาเนื้อผ้าเนี้ย ยังไงก็รอดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะนั่นก็คือถึงแม้ผ้าแบบนี้จะสวยก็ให้เลือกแบบที่มันโอเคด้วยเพราะอ่ะถ้าอย่างในรูปเนี้ยคือผ้ามันก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วคราวนี้สไตล์นะคะ สไตล์บางอย่างเนี่ยหญิงอ่ะใช่เราสวยสง่าเราดูแพงแต่ไม่ได้แพงจนคนรู้สึกว่าเราเข้าถึง ตัวอย่างอ่ะทำไมครูถึงเอาตัวอย่างมานี้เพราะว่ามันยังมีความวิบวับที่เป็นชุดเดรสแบบสั้นๆที่คนก็ยังใส่แล้วมันดู ไม่ได้แบบ ไม่ได้กาล่าดินเนอร์ <laughs> ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นครูไม่ใช่ทุกแบบที่เหมาะค่ะเพราะ คีย์ในการทำออนไลน์ คนอยากมาเป็นเพื่อน คนอยากคุยกับคนที่เขารู้สึกว่าเข้าถึงง่าย ถ้าเรามาแบบสวยแพงเซเวอร์ จนรู้สึกว่า เข้าไม่ถึง รู้สึกคนนี้แบบ แพงนะ แต่แพงแบบองค์หญิงอะเข้าใจใช่ไหมจะคุยกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ มันดูเข้าไม่ถึงค่ะ เพราะฉะนั้นแบบให้เลือกด้วย